ตอนที่เจ็ด ลายมือบอกว่าปีนี้จะได้เจอเนื้อคู่ เปิดประตูออกมา เห็นคนเดินหิ้วปิ่นโตตรงมาที่บ้านพัก โดยมีหลงหลงเดินนำหน้า ดาวิสาก็อมยิ้มบางๆ เธอไม่ได้แปลกใจที่เขาเป็นคนเอาอาหารมาให้แทนแม่ของเขา แต่ปิ่นโตสองใบในมือเขานี่ หมายความว่าเขาจะมากินข้าวกับเธอเหรอ ถ้าใช่ตามที่เธอคิด พ่อแม่เขาล่ะจะคิดยังไง ที่ลูกชายไม่ได้ร่วมโต๊ะในมื้อนี้ แล้วมากินข้าวกับเธอแทน อาหารเย็นครับ เอาวางไว้ที่โต๊ะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้คำขอบคุณ คนตั้งใจมากินข้าวด้วยก็ชะงักกึกไปชั่วขณะ แต่พอเห็นรอยยิ้มบนริมฝีปากสีแดงระเรื่อ เรียวปากหยักก็คลี่ยิ้มบางๆ อุตส่าห์บอกแม่ให้จัดอาหารมาเผื่อด้วย ยังไม่ทันได้ขึ้นบ้านก็โดนไล่กลับซะแล้ว ดาวิสายิ้มขำ เพราะคนบอกว่าโดนไล่กลับ เดินหน้าก้าวขาขึ้นบันได โดยไม่รอคำเชิญจากเธอแล้ว หลังจากตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขากับตัวเอง เขาก็อาสาปั่นจักรยานให้เธอซ้อนท้าย พาเธอสำรวจริมรั้วกำแพงไผ่ แล้วก็บริเวณแถวนั้น ซึ่งเธอยอมรับว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ ส่วนเขาก็ใจดีมาก เธออยากแวะถ่ายรูปตรงไหน ก็จอดรถให้ลงไปถ่าย แล้วก็เป็นตากล้องให้ แถมยังคอยให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตร และแนะนำพืชผักต้นไม้ต่างๆ เมื่อเห็นว่าเธอสนใจและถามกับเขา เท่าที่ได้พูดคุยกัน ยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนเก่งคนหนึ่ง และมีความรู้กว้างขวางเกี่ยวกับงานการเกษตร สมกับที่เรียนจบมาด้านการเกษตรโดยตรง หลังจากเรียนจบ เขาก็ทำงานตรงกับด้านที่เรียนมา แต่ชีวิตมันไม่คลิกกับระบบราชการ ก็เลยตัดสินใจลาออก มาทำการเกษตรที่บ้านของตัวเอง พลิกฟื้นผืนดินที่เป็นมรดกตกทอดมาจากตายาย จนประสบความสำเร็จ พืชผักในสวน มีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดและอำเภอใกล้เคียง มารับไปขายทุกวัน ข้าวจากแปลงนาเกษตรอินทรีย์ ก็มีลูกค้าที่เป็นร้านอาหารและโรงแรมหรูจับจองรับซื้อในทุกๆปี หลังการเก็บเกี่ยว จนกลายเป็นลูกค้าประจำกัน พืชผักในสวนหลายชนิด ก็ถูกส่งไปที่ตลาดใหญ่ในตัวจังหวัด เพื่อขายส่งให้กับพ่อค้าในตลาดผักผลไม้ ฟังที่เขาเล่า มันก็ไม่ได้ง่ายกว่าจะมาถึงวันนี้ เพราะความยากแรกก็คือการที่เขาตั้งปณิธานเอาไว้ ว่าจะทำเกษตรอินทรีย์ ปลอดสารพิษ ซึ่งมันยากตรงที่พื้นที่รอบๆ ยังคงใช้สารเคมีเป็นหลักในการทำเกษตร แต่เขาก็ทำสำเร็จ แล้วเธอก็มองว่าเขาเก่งมาก และมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมาก การไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกัน ก็ทำให้เธอเห็นว่า เขาเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิงคนหนึ่งเลย ไม่ถือโอกาสโดนเนื้อตัวของเธอ หรือฉวยโอกาสเอากับเธอ ทั้งที่ถ้าจะทำ เขาก็ทำได้ เพราะเวลานั้นคนงานกลับบ้านหมดแล้ว แล้วเธอกับเขาก็อยู่กลางทุ่งกันสองคน แต่เขาก็รักษาระยะห่าง และยังพูดคุยสุภาพกับเธอ ถ้าว่ากันตามตรง ก็เป็นความประทับใจของเธอเลย กับสิ่งที่เกิดขึ้น และความประทับใจก็มาพร้อมกับความรู้สึกดีๆในหัวใจ พอสองความรู้สึกเกิดขึ้นพร้อมกัน ความเป็นกันเอง ความไว้ใจ ความสนิทสนม ก็เลยตามมาอย่างรวดเร็ว แทบจะไม่เหลือคำว่าคนแปลกหน้าต่อกัน ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันแค่สองวัน เธอเคยอ่านเจอประวัติคู่รักชาวต่างชาติคู่หนึ่ง ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ตกหลุมรักแฟนสาวตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้า แล้วก็ตกลงใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันหลังจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์ถัดมา แล้วยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน รักกันจนแก่เฒ่า ถึงวันที่มีคนไปสัมภาษณ์เรื่องราวความรักของทั้งคู่ เธอยังคิดว่ามันเหลือจะเชื่อมาก และคงเกิดได้น้อยกับคนส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดกับตัวเอง แต่เหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ว เวลาเหมือนจะไม่ใช่เครื่องการันตี ว่ารู้จักกันน้อยหรือนาน จะทำให้คนสองคนเดินไปด้วยกันจนสุดทาง สุดลมหายใจของแต่ละฝ่าย ส่วนเธอกับเขาจะเดินไปด้วยกันได้กี่ก้าว หรือถึงครึ่งทางไหม หรือว่ายังจับมือกันเดินต่อไปด้วยกันจนสิ้นสุดลมหายใจ ไม่มีใครบอกได้จริงๆ แต่ถ้ายึดความรู้สึกในตอนนี้ เธอรู้สึกว่ามันเป็นบวกขึ้นเรื่อยๆ บอกคุณลุงกับคุณป้าว่ายังไงคะ ที่มากินข้าวที่นี่ ดาวิสาถามยิ้มยิ้ม แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ตามเขา จัดการเอาอาหารออกมาจากปิ่นโตช่วยเขา ขณะที่เจ้าของบ้านที่ทำตัวเป็นแขกเรียนเชิญตัวเองชิงนั่งลงก่อน เหมือนกลัวเธอจะไล่กลับ บอกว่าเดียเอาข้าวกลางวันไปส่งแล้วก็อยู่กินข้าวเป็นเพื่อน มื้อเย็นก็เลยต้องตอบแทนน้ำใจ เอาอาหารมาส่งและอยู่กินเป็นเพื่อน ดาวิสาอมยิ้ม หลังจากตกลงรับข้อเสนอของเขา และไปปั่นจักรยานเล่นด้วยกัน เขาก็เปรยขึ้นเป็นเชิงหารือว่าคุณกับผมที่เรียกกัน มันฟังห่างเหิน เหมือนไม่ใช่คนที่กำลังคบหากัน เขาก็เลยเสนอเป็นพี่ เพราะอยากให้เธอเรียกพี่ แล้วก็ให้เธอแทนชื่อตัวเองเวลาพูดกับเขา เธอก็โอเค เพราะปกติเวลาพูดกับเพื่อน ก็จะแทนชื่อตัวเองอยู่แล้ว แต่เวลาพูดกับพ่อแม่ผู้ใหญ่ ก็จะแทนตัวเองว่าหนู มันก็ไม่ใช่การเปลี่ยนที่ฝืนธรรมชาติของเธอ การเรียกเขาว่าพี่ก็ไม่ได้ฝืนเหมือนกัน เพราะเขาก็อายุมากกว่าเธอหกปี ตรงกันข้าม เธอรู้สึกว่ามันมีความสนิทสนมเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ เพราะหลังจากกลับจากปั่นจักรยานเล่น ก่อนจะกลับบ้าน เธอไม่ยอมทิ้งจักรยานไว้ที่กระท่อมของเขา เพื่อซ้อนมอเตอร์ไซค์เขากลับบ้านตามที่เขาเสนอ เขาก็เลยคอยขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังเธอ แล้วก็พูดคุยหยอกล้อเล่นตลอดทาง เพราะเธอก็ไม่ได้ปั่นเร็ว ส่วนสปีดมอเตอร์ไซค์ของเขาก็ช้าตามขาที่เธอปั่นจักรยานนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่ได้เร่ง และไม่มีท่าทีหงุดหงิดให้เห็นเลย ไม่รู้ว่าเพราะยังใหม่อยู่ไหม อาจจะมีส่วน แต่ก็เป็นภาพที่น่ารักดี และเธอก็ตั้งใจจะวาดรูปนี้ไว้ด้วย แล้วคุณลุงกับคุณป้าเชื่อไหมคะ เด่นคุณส่ายหน้า ยิ้มกับคนนั่งอยู่ฟากโต๊ะ บอกไปตามตรงเลยว่ากำลังจีบสาวอยู่ พูดจริงเหรอคะ เด่นคุณพยักหน้า ยิ้มขำดวงตากลมโตที่เบิกกว้างขึ้นอีกเท่าตัว แม่ยังฝากมาบอกด้วยว่าวันหลังให้ชวนเดียไปกินข้าวด้วยกันที่บ้าน แล้วควรไปไหมคะ เธอถามความเห็นเขา แล้วก้มลงไปหาหลงหลง ตอนที่มันมาหมอบนอนคอเคลียขา หลงหลงกินข้าวแล้วใช่ไหม ได้ยินอีกคนคุยกับหมา เด่นคุณก็ยิ้มบางๆ รอจนหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมา ถึงได้ตอบที่เธอถาม หลงหลงกินข้าวแล้ว ตรงเวลากว่าคนอีก ส่วนที่ถาม ถ้าความเห็นพี่พี่ก็อยากให้ไป แต่ก็แล้วแต่ความสบายใจของเดีย ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องไป เพราะที่พ่อกับแม่อยากให้ไป ส่วนหนึ่งก็จะช่วยกันขายลูกชายให้สาว เพราะปีนี้เริ่มมีเสียงบ่นแล้วว่าปีหน้าก็จะอายุสามสิบแล้ว ยังไม่มีวี่แววจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับใครเขาเลย เลยกลัวว่าลูกชายจะโสดอยู่บนคานเป็นเพื่อนกันกับน้องสาว ดาวิสายิ้มบางๆตามคนเล่า เธอทราบว่าเขามีน้องสาวเป็นพยาบาล ทำงานที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน เพราะช่วงนี้ฝ่ายนั้นเข้าเวรบ่าย ตอนเธอตื่น ฝ่ายนั้นก็นอนอยู่ กว่าจะออกเวรกลับมาถึงบ้าน เธอก็เข้านอนไปแล้ว ก็เลยยังไม่มีโอกาสได้เจอกัน พี่ไดก็ยังไม่มีแฟนเหรอคะ น้องสาวเขาชื่อได อายุมากกว่าเธอสามปี น้อยกว่าเขาสามปี แม่ของเขาเล่าว่าคนเป็นพ่อเป็นคนตั้งชื่อให้ลูกสาวว่าได ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามาจากคำว่าไดอาน่า แต่ความจริงแล้วชื่อไดมาจากภาษาอีสาน เพราะพื้นเพเดิมของพ่อเป็นคนอีสาน ก่อนจะแต่งงานและย้ายมาอยู่ที่ภาคกลางที่เป็นบ้านของแม่ ไดในภาษาอีสานที่มีความหมายว่าไหนอะไรสิ่งใด เลยถูกคนเป็นพ่อล้อมความหมายว่าลูกสาวคือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรียกว่าความรัก สำหรับเธอแล้วมันทั้งอบอุ่นและโรแมนติกมากเลย ตอนฟังแม่เขาเล่า ส่วนชื่อเดฟ คนเป็นพ่อก็เป็นคนตั้งอีกเหมือนกัน แต่เป็นเพราะตอนนั้น ขณะที่แม่เขาตั้งท้องลูกชายคนแรก พ่อของเขากำลังฮิตปลูกต้นเดฟขาย เลยตั้งชื่อลูกชายว่าเดฟ สอดคล้องกับชื่อพ่อแม่เป็นครอบครัวตัวดอเด็กกันทั้งหมด แล้วไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือมองเป็นพรหมลิขิตได้ไหม เพราะชื่อเธอก็ดันเป็นดอเด็กทั้งชื่อเล่นและชื่อจริง ไม่มีและไม่น่าจะมี ทำไมล่ะคะ หรือว่าไม่ได้ชอบใครเลย หญิงสาวถามแล้วตักข้าวเข้าปากหลังจากลงมือกินข้าวกันได้สักพัก อาหารที่พ่อกับแม่ของเขาช่วยกันทำก็จัดเต็มไม่ต่างจากมื้อที่ผ่านมา แล้วคืออร่อยทุกอย่างไม่มีอะไรไม่อร่อยหรือไม่ถูกปากเธอเลย ความเป็นสุภาพบุรุษที่เธอได้เห็นจากเขาหลังจากตกลงว่าจะคบกัน ก็คือเขากล้าตักอาหารมาใส่จานข้าวให้เธอแล้ว จนเธอแทบจะไม่ต้องเอื้อมมือไปตักเอง เพราะมีคนชอบนี่แหละก็เลยไม่มีแฟน ทั้งที่มีคนเข้ามาจีบตลอด ดาวิสาเลิกคิ้วคิดตามคำพูดของเขา น้องสาวของเขาสวยมากเธอเห็นจากรูปถ่ายตอนที่แม่ของเขาขนรูปเขามาให้เธอดู ที่เขาบอกว่ามีคนเข้ามาจีบตลอดก็ไม่น่าจะเกินจริง เพราะน้องเขาสวยขนาดนั้น แต่มีคนชอบแล้วอยู่เป็นโสดไม่มีใคร หมายความว่าไปชอบคนมีเจ้าของเหรอ จำที่พี่คุยโทรศัพท์เมื่อคืนได้ไหม ดาวิสาพยักหน้า แล้วก็อดล้อไม่ได้ เสียงโทรศัพท์ที่ทำให้คนบางคนถูกจับได้มาแอบมาส่องสาว เด่นคุณอมยิ้ม คนนั้นแหละที่ทำให้ไดโสด และไม่ยอมพิจารณาใครสักที เขาแต่งงานแล้วเหรอคะ ยังไม่แต่ง หรือว่าเขามีแฟนแล้ว ไม่รู้จะใช้คำว่ามีแฟนแล้วได้หรือเปล่านะ แต่เมื่อคืนโทรมาเล่าให้พี่ฟังว่า บังเอิญได้เจอกับคนรักเก่าของเขาที่สวิตแบบไม่คาดฝัน พี่เดฟก็รู้จักเหรอ ขอบคุณค่ะ เธอบอกขอบคุณ ตอนที่เขาตักฉู่ฉี่ปลามาใส่จานข้าวให้แบบไร้ก้าง พร้อมให้เธอตักเข้าปากแบบไม่ต้องกังวลว่าจะมีก้างปักคอ ดานเต้เป็นเพื่อนพี่ ดานเต้ คนไทยหรือต่างชาติคะ ต่างชาติ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ดานเต้เคยมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ แล้วก็พักอยู่ที่บ้านของเรา ตอนนั้นพ่อกับแม่เป็น host family ก็เลยได้รู้จักกัน แล้วก็สนิทกัน เพราะกินนอนเที่ยวเล่นแล้วก็ไปเรียนด้วยกัน จนเขากลับไปสวิต กลับไปแล้วเขาก็ยังติดต่อตลอด แล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกเราอยู่ตลอด งั้นเดาว่าคุณดานเต้เป็นรักแรกของพี่ได ใช่ ตอนแรกๆก็ไม่คิดว่าเขาจะรักปักใจแบบนี้ นึกว่ารักแบบพี่ชาย เพราะดานเต้ก็รักไดเหมือนน้องสาวของเขาเลย วันที่ดานเต้กลับ แล้วพากันไปส่งที่สนามบิน ไดเขาร้องไห้จะเป็นจะตาย แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรกันตอนนั้น เพราะเห็นยังเด็กอยู่ แล้วตอนดานเต้อยู่ที่นี่เขาก็ตามใจกัน ไดก็ติดดานเต้ยิ่งกว่าติดพี่อีก เพราะฝ่ายนั้นตามใจทุกอย่าง อีกอย่างดานเต้เขาก็ชอบพอกับเพื่อนในห้อง แล้วสองคนก็ยังติดต่อกันตอนที่ดานเต้กลับไปสวิต เดาว่าคุณดานเต้คนนี้น่าจะใจดีและหล่อด้วย หล่อแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ตามสัญชาติของเขา ส่วนเรื่องใจดีกับไดนี่คูณร้อยเลย ตามใจกันสุดๆ งั้นก็ไม่แปลกใจที่พี่ไดจะไม่ลืมรักแรกที่เป็น Puppy Love แล้ว Puppy Love ของเดียล่ะ ดาวิสามองคนถาม อมยิ้ม ไม่มีค่ะ พี่ไง ดาวิสาหัวเราะ โอเค เธอเอออตามเขา แล้วที่บอกว่าคุณดันเต้เจอรักเก่าของเขาที่สวิตหมายความว่ายังไงคะ ก็ดันเต้กับจูนนี่แหละ แฟนคนแรกที่ไทยตอนมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเลิกกัน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงที่กำลังจะเรียนจบมหาวิทยาลัย จูนเขาบอกเลิก ดันเต้ก็เลยอกหัก ตอนนั้นปลอบใจกันผ่านวิดีโอคอลแทบจะทุกวันเลย แล้วคุณดันเต้ไม่รู้หรอคะว่าพี่ไดชอบเขา ไม่รู้ ไดเขาห้ามทุกคนพูด เขาใช้คำว่าทุกคน แสดงว่าคนในครอบครัวเขาน่าจะรู้เรื่องนี้กัน แบบนี้ก็แย่เลย จริงๆควรบอกนะคะ เขาจะรักตอบหรือว่าไม่รักตอบ อย่างน้อยก็ยังได้บอกว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงกับพี่ ได้คำถามแบบไม่คาดคิด ดาวิสาก็อึ้งไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มกับคนถาม เสนอตัวเป็นแฟนไม่ทันข้ามวัน จะรู้ก็คำตอบแล้ว เด่นคุณหัวเราะเสียงเบา แต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันต่อ โทรศัพท์ที่วางอยู่ข้างจานข้าวของหญิงสาว ก็ส่งเสียงดังขึ้นแทรกกลางวงสนทนา แม่ เห็นชื่อบนหน้าจอ ดาวิสาก็เหลือบมองคนนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน พี่ลุกไปก่อนได้นะ เห็นท่าทางลังเล เด่นคุณก็เสนอทางเลือกเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจในการรับโทรศัพท์ ไม่เป็นไรค่ะ แม่น่ะ หญิงสาวบอกกับเขาไปตามตรง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับ ค่ะแม่ คุณพ่อบอกให้แม่โทรมาย้ำว่าอย่าลืมนัดวันพรุ่งนี้ แล้วก็แต่งตัวให้ดีๆ ทางนั้นจะได้ประทับใจ หนูไปไม่ได้แล้วค่ะ ว่าไงนะ นี่แกจะบอกว่าแกจะไม่มาตามนัดอย่างนั้นเหรอ พอดีหนูติดงานนะคะ มีงานด่วนเข้ามา ต้องไปคุยงานกับลูกค้าที่มาเลเซียกับเจ้านาย ตอนนี้ก็เตรียมจะขึ้นเครื่องแล้ว เด่นคุณนั่งฟังหญิงสาวคุยสายกับแม่เงียบๆ แม้เรื่องที่เธอบอกกับแม่จะทำให้มือที่ตักข้าวเข้าปากชะงักไปหลายจังหวะ แล้วทำไมไม่ให้คนอื่นไป บริษัทแกมีแกคนเดียวหรือไง เจ้านายถึงได้หอบหิ้วแต่แกไป แล้วแกไม่ได้บอกเขาเหรอว่าแกมีนัดไปกับเขาไม่ได้ แต่นี่มันเป็นงานของหนูนะคะ แล้วงานก็สำคัญกว่านัดของคุณพ่อ เพราะหนูก็ไม่ได้อยากไปตั้งแต่แรก นี่แกคิดจะหลบเลี่ยง จะไม่ทำตามที่คุณพ่อต้องการใช่ไหม ดาวิสาใช้ความเงียบแทนคำตอบ ขณะที่คนเป็นแม่ก็เหมือนจะรู้คำตอบได้เองโดยอัตโนมัติ เสียงถอนหายใจฟืดฟาดด้วยความโกรธ จึงส่งตรงมาถึงลูกสาว ราวกับต้องการบอกว่ากำลังไม่พอใจขั้นสุด แล้วแกจะกลับมาเมื่อไหร่ คนเป็นแม่พยายามข่มอารมณ์ เค้นเสียงส่งคำถามมาขอคำตอบจากลูกสาวคนเดียว ยังไม่แน่ใจค่ะ เพราะอาจจะไปพบลูกค้าที่สิงคโปร์ต่อ กำลังรอทางนั้น confirm อยู่ เอาเป็นว่าถ้ากลับมาแล้วหนูจะโทรไปนะคะ เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้ว แค่นี้นะคะ พูดจบก็กดตัดสัญญาณตอนนั้นเลย พอวางโทรศัพท์ในมือ ก็เงยหน้าขึ้นไปมองคนนั่งร่วมโต๊ะ เพื่อเช็คท่าทีของเขา เธออยากรู้ว่าเขาคิดยังไง เมื่อได้ยินเธอแต่งเรื่องโกหกแม่ต่อหน้าเขา แต่เธอก็ไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่ารอยยิ้มบางๆ ที่ฉาบไหลทั่วใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม ถ้าแต่งนิยายขาย พี่จะซื้อเป็นคนแรกเลย ดาวิสาทำปากยื่นกลับทันที ก่อนจะยิ้มตามเขา และยอมรับว่าโล่งใจไม่น้อย ที่ไม่ได้เห็นเครื่องหมายคำถามในแววตาของเขา ไม่ได้เห็นความรู้สึกอื่นในเชิงลบบนใบหน้าของเขา อ่านนิยายหรือไงล่ะคะ เขาส่ายหน้า รอยยิ้มบางๆยังทาทาบใบหน้าคมเข้ม ไม่กลัวพวกท่านโกรธเหรอ เขาจำที่เธอเล่าเมื่อตอนกลางวันได้ และเข้าใจว่าทำไมเธอถึงต้องแต่งเรื่องโกหกแม่ไปแบบนั้น พ่อกับแม่มีเรื่องให้โกรธหรือไม่พอใจเดียได้ทุกวันแหละค่ะ เพราะเดียไม่ใช่ลูกสาวที่ว่านอนสอนง่าย ยอมให้พวกท่านจูงจมูกไปทางไหนก็ได้ตามใจ เห็นปัญหาแล้ว จะถอนตัวก็ไม่ว่านะคะ ทางข้างหน้าหาความสงบยากนะคะ เด่นคุณอมยิ้ม ลองแบมือดูสิ ดาวิสาทำหน้างง แต่ก็เพียงครู่เท่านั้น พอเห็นรอยยิ้มบนริมฝีปากเขา ก็นึกสนุกทำตามที่เขาบอก ยกมือขึ้นแบตามที่เขาบอก สองมือ หญิงสาวแบมือตรงหน้าเขา ไม่อยากจะรู้ว่าดูลายมือเป็น เด่นคุณยังยิ้ม ยื่นหน้าไปหาฝ่ามือน้อย แล้วแกล้งพิจารณาลายมือให้ เล่นบทหมอดูลายมือตามคำหยอกล้อของเธอ ลายมือบอกว่า ปีนี้จะได้เจอเนื้อคู่ ดาวิสาอมยิ้ม แล้วแกล้งไหลตามน้ำ อยากรู้ว่าจะได้เป็นเศรษฐีเมื่อไหร่มากกว่า เด่นคุณละสายตาจากฝ่ามือน้อย ไปมองหน้าเจ้าของฝ่ามือ อยากรวยเหรอ ใครบ้างไม่อยากรวย มันก็จริง เด่นคุณเอออตาม รอยยิ้มยังเปื้อนใบหน้าไม่ต่างจากคนนั่งอยู่ฟากโต๊ะ แล้วหันเหสายตากลับมาที่ฝ่ามือบางอีกครั้ง เส้นนี้ ดาวิสามองปลายนิ้วที่กำลังชี้เส้นลายมือเธอ นี่เป็นครั้งแรกที่มือเขาโดนมือเธอ แม้จะเป็นการแตะไหลเบาๆ เพราะเขากำลังดูลายมือให้เธอ แต่ก็เหมือนจุดไฟสปาร์กในตัวเธอ ให้เธอรู้จักกับความรู้สึกหวั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มาจดกับเส้นของมือฝั่งนี้ เขาอธิบายเสียงเนิบ เหลือบตามองเจ้าของมือ แล้วเอ่ยต่อ บอกว่า มีคู่แล้วจะรวย หญิงสาวอมยิ้ม เตรียมดึงมือกลับ แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้เธอทำตามที่คิด ดาวิสามองฝ่ามือหนาที่วางทาบทับแนบฝ่ามือเธอทั้งสองข้าง แล้วก็มองหน้าเขา นอกจากจะรวยแล้ว ก็ยังมีที่ปรึกษาฟรีด้วย หญิงสาวอมยิ้ม ขายมาเป็นแพ็กเกจขนาดนี้ ไม่ควรทิ้งโอกาสนะคะ เด่นคุณยิ้มกว้าง บีบมือน้อยเบาๆ ให้กำลังใจหญิงสาวผ่านสัมผัส มีเพื่อนกินข้าวด้วย เด่นคุณหัวเราะ พอเห็นอีกฝ่ายยิ้มได้ ก็ดึงมือกลับ แล้วพากันกินข้าวต่อ